What up แก๊งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนโปรไฟล์เกม Zone four นะครับผม ไปกันแบบเร็วๆ คมๆ นะครับผม ไอเทมที่เราจะต้องมีนะครับผมก็คือ Register Change Profile Photo นะครับผม ซึ่งหาได้จากร้าน ดี อี Shop หรือว่าเดินตามเมืองแล้วก็กดดึงมานะครับผม พอเรามีไอเทมนะครับ เราก็ไปที่ Photoshop นะครับผม พอเราเข้าสู่โปรแกรม Photoshop นะครับผม แล้วก็ Import ไฟล์รูปโปรไฟล์ที่เราจะตั้งมานะครับผม ก็ทางที่ดีก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าจะเอามาทำเองทีหลังก็ได้นะครับผม ก็แล้วแต่ก็ได้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ ถ้าสมมติใครที่ยังฉากยังไม่เป็นแบบใสนะครับ เราก็ clean ฉากก่อนนะครับผม ซึ่ง clean ฉากก็หาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับผมเยอะแยะนะครับ หรือว่าจะเข้าไปที่เว็บ remove dot bg ก็ได้นะครับผม พอเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนะครับผม ถ้ามันเป็นฉากใสนะครับ เราก็กด Ctrl แล้วก็คลิกที่กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วมันจะขึ้นเป็น select ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ไปที่ Channel นะครับ แล้วก็ New Layer ขึ้นมานะครับผม แล้วเราก็ใช้ถังสีโปะเข้าไปนะ พอโปะเสร็จแล้วเราก็เปิดลูกตา อาร์ จี บี Red Green Blue นี่นะครับผม กดคลิกแค่อันเดียวนะมันก็จะเปิดหมดแล้ว พอเราได้แบบนี้นะครับผม แล้วก็ไปที่ Image นะครับผม แล้วไปที่ Image Size นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งเป็น หกสิบสี่คูณหกสิบสี่ พิกเซลนะครับผม Resolution ก็ เจ็ดสิบสอง ก็ได้นะครับ แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นรูปเรามันก็จะเล็กลงนะครับผม ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผม พอเราได้รูปแล้วเราก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Save As นะครับ แล้วเราก็ไปที่อยู่ที่จัดเก็บเกมนะครับผม ก็คือ Zone four แล้วก็ Amble ที่ตัวเกมได้บอกไว้นะ ว่าให้เอาไฟล์ไปใส่ที่นั่นนะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ xsamito Pro Profile ก็ได้อะแล้วก็เลือก type เป็น .tga นะครับผม เสร็จแล้วเราก็กด save ไปได้เลย พอ save เสร็จปุ๊บเราก็ตั้งเป็น สามสิบสอง บิต ทับพิกเซลนะครับ แล้วก็กด compress ด้วย แล้วก็กดโอเคนะครับ พอหลังจากที่เราได้รูปภาพแล้วนะครับ เราก็มาคลิกที่ item นะครับ แล้วเราก็มา search ชื่อเอ่อตัวไฟล์นะครับ ก็ที่ผมตั้งไว้ก็จะเป็น xsamit profile dot tga นะครับ แล้วก็กดค้นหา เสร็จแล้วรูปโปรไฟล์มันก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็กดลงทะเบียน เอ่อ อ่ะ มาแล้วนะครับ อาจจะต้อง เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ออกเข้าใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ รอบหนึ่งนะ แล้วรูปโปรไฟล์ก็จะมาแล้วครับ ก็แค่นี้ครับคมๆนะครับผม